วิชาความรู้กัน ปัญหาตัวนี้เห็นไหม ส้นมันแตกซึ่ง ร้านหรือช็อปดังๆเขาไม่รู้วิธีการทำอ่ะนะไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งประสบการณ์เรื่องการทำงานอยู่ที่ประสบการณ์ตัวเนี้ยมันแตก ถ้าตอกตะปูไปมันก็แตกปัญหาของมันคือเราต้อง หล่อตัวนี้ขึ้นมาใหม่นี่บางลงกระดาษกาวแล้วเพื่อจะทำบล็อก เพื่อจะทำบล็อกทำแบบมันนะ ไอ้รองเท้ากลับไปใช้งานได้อีกโอเคนะรู้เรื่อง แกนเราได้แบบแล้วเราก็มาหล่อ ตัวนี้ หล่อตัวนี้ทิ้งไว้คืนหนึ่งให้มันเซ็ตตัวแข็ง ให้มันเซ็ตตัวแข็งเนี่ย คือบางทำรองเท้ามาเยอะบางคิดผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเพื่อแก้ปัญหา เพื่อออกมาแก้ปัญหา เพื่อเราแก้ปัญหาได้เราก็ นี่ก็เอาไปใช้ได้นะพวกร้านหรือช็อปหรือห้างร้านดังๆก็เอาไปเป็นวิทยาทานได้นะแต่ว่าต้องมา เอาตัวหล่อ น้ำยางของบางเนี่ย แล้วเดี๋ยวพอตัวนี้แข็งปั๊บมันก็เซตให้พวกที่มันแตกอยู่ตัวกลับมา ต่อเซลล์เข้าหากันอีกทีหนึ่งหล่อเสร็จเราปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวเราก็จะมีตัวตอกสามารถตอกยึดตะปูได้เนอะปะนี่คือเทคนิคการหล่อ แต่ระหว่างที่เราทิ้งตัวนี้ไว้ เราก็มาตัดยาง พางๆได้ ยางตัวนี้สารพัดประโยชน์ มันมีเป็นตัวยางแล้วก็มีตัวเป็นมันหล่อได้หมดอ่ะแล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราอ่ะ รู้เทคนิคแค่ไหนแค่นั้นเอง ทำไมเราจึงต้องมาเรียนรู้ อันนี้ก็เอาไป แล้วเดี๋ยวเราก็พอมันเซ็ตตัวแข็งตัวเราก็ไปขัดกระดาษทรายลงเครื่องขัดอีกทีแล้วมาติดโอเคนะรู้เรื่องวัยรุ่น เดี๋ยวเราก็ปล่อยแห้งแล้วก็มาเก็บรายละเอียด เอาตัวปูนี้ออกแล้วก็เอาตะปูตัวเล็กลงไป ประสานรอยแตกตัวนี้ เห็นไหมรองเท้าคู่นี้ก็กลับไปใช้งานได้อีกอย่าเพิ่งท้อแท้เมื่อเราไม่สามารถเจอช่างที่ดีๆช่างที่เก่งๆประสบการณ์เยอะมีเยอะแล้วนี่รองเท้ากลับไปใช้งานได้เหมือนเดิม นะ สบายโอเค